คุณชินะสุกาวะ มีแผลเพิ่มขึ้นอีกแล้ว วิเศษมากเลยค่ะ ดูเหมือนชินบุจังกำลังโกรธอยู่ล่ะ แปลกจังเลยนะ
เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็จะใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันนะครับคุณผู้ชม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ดาบพิฆาตอสูรนะครับกำลังมานะคุณผู้ชมนะดาบพิฆาตอสูรหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็ตอนนี้ในเกม All Star ของเรานะครับ ก็มีตัวละครอย่างเช่นดาบพิฆาตอสูรก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะแต่ยังใส่มาไม่ได้นะตัวละครอย่างเช่น Mitsuri นะครับพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะคุณผู้ชมเนาะก็ Mitsuri นี่เป็นตัวละครที่ตอนนี้นะคนดูน่าจะชอบกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็ยังเป็นแฟน เป็นมีแฟนใน ยังเป็นแฟนกับตัวละครอย่างเช่นชื่ออะไรนะคุณผู้ชมจำไม่ได้สักตัวหนึ่งที่เป็นงูนะ ก็ พี่ว่านั้นถ้าอัปเดตนี้มันเอาเข้ามามันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นตัวละคร Mitsuri นะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครในดาบพิฆาตอสูรที่ยังมีอยู่นะ ตอนนี้นะในเกมนะคุณผู้ชมก็จะเป็นทันจิโร่นะครับ ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละคร7ดาวนะครับเอ้ยตัวหายไปไหนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นตัวละครอย่างเช่นอุซุยนะครับแล้วก็เนซึโกะนะคุณผู้ชมแล้วก็ปานหมอกนะ ที่ตอนนี้กำลังอยู่กับ Mitsuri นะเป็นหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นเรนโกคุนั่นเองนะตัวละครที่ ตายแล้วนะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครลูกรักพี่ด้วย เป็นตัวละครเป็นมันตายแล้วนั่นเองนะตัวละครนี้แล้วก็ตัวละครอย่างเช่นดาคีนะครับ กับกิวทาโร่นะครับ ก็ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ spawn มานะก็ตัวละครพวกนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่แล้วก็สุ่มหาได้อยู่นะครับ ก็ใครชอบนะ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมตัวละครพวกนี้มันเป็นตัวละครที่ พี่รู้สึกว่ามันโหดมากๆนะครับโหดมากๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ขอปรับเป็นในนี้ก่อนแล้วกัน ให้มันตี นี่นะคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้ครับเปิดเอฟเฟกต์สักนิดสักหน่อย spawn ยัง นี่นะดูสักครู่ เจอนี่เนี่ยโอเคคุณผู้ชม What ทำไมมันอ๋อเดี๋ยวแล้วมันมาสองทาง พูดนะคุณผู้ชมนี่อ่ะ โอเคก็เป็นตัวละครอย่างเช่นนี่ตัวพวกนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะยังมีให้สุ่มอยู่นะก็ตัวละครที่น่าสุ่มก็น่าจะเป็นทันจิโร่นะครับใช้ Stardust นะสุ่มแล้วก็ตัวนี้คืออย่างเช่นกิวทาโร่ไม่ใช่อย่างเช่นกิวทาโร่ก็ตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะแล้วก็ตัวส่วนผสมใช้ ทำทันจิโร่7ดาวก็ยังทำได้อยู่ส่วน พวกตัวละครอย่างเช่น ตัวพวกนี้ยังแต่ตอนนี้มันน่าจะ buff มาปะ damage มัน1,000,000ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ900,000อาตีไปกลมๆถ้า up ก็1,000,000นะก็มัน buff มานะอย่างเช่นหมอกก็โหดมากเลยนะครับผู้ชมอย่างหมอกนะหมอกมัน up ตันมันติด stun ด้วยแล้ว up ตันถูกมากแล้ว damage ก็เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเช่นกิวทาโร่นี่มันตีติดเลือดนะกิวทาโร่ก็ตีติดเลือดนะผู้ชม กิวทาโร่นี่ก็ตีติดเลือดพอ up ตันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวอย่างเช่น อุซุยก็เล่นได้ครับก็ตอนนี้อุซุยก็เอาพวกลง raid น้ำอะไรได้อยู่นะตัวละครที่น่าสุ่มก็น่าจะเป็นพวกตัวละครนี้นะครับ นี่ตัวละครพวกนี้เลยก็ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่ยังมันก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมมันยังแบบว่ามันยังเล่นได้อะตัวละครพวกนี้ที่น่าสุ่มก็น่าจะเป็น ที่อันนี้ที่อยากให้น้องๆทำนะครับก็น่าจะเป็นตัวแรกเลยจะเป็นทันจิโร่7ดาวเองนะก็ตัวเนี้ยคือตัวละครดีมาก burn ดีมากแล้วก็ตัวต่อไป น่าจะเป็นชิซุยนะครับตัวพวกนี้ก็อันนี้หาได้จาก raid นะครับ โอเคครับ ผมชมคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง PATTAMAONE นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมา present นะครับมาบอกอีกทีหนึ่งครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ